สวัสดีค่ะ นักศึกษา วันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน พตสองหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง สาระความรู้พื้นฐาน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นเรื่อง Compound sentence ประโยคความรวม ก่อนเข้าสู่บทเรียนคุณครู ขอแจ้งมาตรฐานการเรียนรู้ วัตถุประสงค์และตัวชี้วัดดังนี้ มาตรฐานที่ สองจุดหนึ่ง มีความรู้ความเข้าใจและทักษะ พื้นฐานเกี่ยวกับภาษาและการสื่อสารมาตรฐานการเรียนรู้ระดับ มีความรู้ความเข้าใจทักษะและเจตคติเกี่ยวกับภาษาท่าทาง การฟังพูด อ่านเขียนภาษาต่างประเทศด้วยประโยคที่ซับซ้อนในชีวิตประจำวัน และงานอาชีพของตนได้ถูกต้อง ตามหลักภาษา วัฒนธรรม และกาลเทศะของเจ้าของภาษา เรื่องนี้ออกข้อสอบปลายภาคจำนวน สิบห้า ข้อ ตัวชี้วัด บทเรียนนี้ประกอบด้วยดังนี้ หนึ่ง รู้จักลักษณะของ Compound sentence และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ หนึ่งจุดหนึ่ง อธิบายหรือเรียงลำดับส่วนประกอบของประโยคความรวมได้ หนึ่งจุดสอง ใช้คำเชื่อม but or and เพื่อรวมประโยคสองประโยคเข้าด้วยกัน หนึ่งจุดสาม เขียนประโยคความรวม โดยใช้เครื่องหมายคอมมาหรือเซมิโคลอน และคำสันธานได้ หนึ่งจุดสี่ เขียนประโยคความรวมโดยใช้ correlative conjunction both and either or neither or ขอบข่ายเนื้อหา หนึ่ง ส่วนประกอบของ compound sentence หรือประโยคความรวม สอง นำประโยคสองประโยค มารวมกันด้วยคำเชื่อมที่เหมาะสม คือ and but or สาม การเชื่อมประโยคให้เป็น compound sentence โดยใช้เครื่องหมายคำเชื่อมดังนี้ สามจุดหนึ่ง คอมมาบวกคำสันธาน สามจุดสอง เซมิโคลอน ใช้ในกรณีที่มีเครื่องหมายอื่นอยู่ด้วยหลายแห่ง สามจุดสาม correlative conjunction ได้แก่ both and either or neither or compound sentence หรือประโยคความรวมคืออะไร ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับ compound sentence คือประเภทของประโยค หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า sentence ที่เกิดจากการเชื่อมกันระหว่างประโยคที่มีใจความสมบูรณ์ independent clause สองประโยคผ่านการใช้คำสันธานคำเชื่อมประโยค ภาษาอังกฤษประเภท coordinating conjunction ร่วมกับการใช้คอมมาโดยการสร้าง compound sentence นั้นจะมี สาม องค์ประกอบหลักที่เราต้องเข้าใจคือ หนึ่ง Dot independent clause หรือประโยคที่อ่านปุ๊บรู้ทันทีว่าประโยคนั้นจะสื่อสารอะไร สอง Dot conjunction สาม การใช้คอมมาเพื่อป้องกันความสับสนและเข้าใจมากยิ่งขึ้น คุณครูได้จัดทำแผนผังรูปภาพให้นักศึกษาดังนี้ ต่อไปเรามาทบทวนคำสันธานกันนะคะ คำสันธานหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า conjunction แบ่งออกเป็น สาม กลุ่มใหญ่ดังนี้ค่ะ กลุ่มที่ หนึ่ง Coordinating conjunction คือคำสันธานที่ใช้เชื่อมคำวลี หรือประโยคที่เป็นประเภทเดียวกัน หรือมีความสำคัญเท่าเทียมกัน กลุ่มที่ สอง Subordinating conjunction ตัวย่อ S C คือคำสันธานที่ใช้เชื่อมประโยคหลัก หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า main clause กับประโยคย่อย หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า subordinate clause ที่มีความสำคัญไม่เท่ากัน และกลุ่มที่ สาม Correlative conjunction คำสันธานที่ต้องใช้คู่กันเสมอ ใช้เชื่อมประโยค independent clause ที่มีความหมายสอดคล้องและเท่าเทียมกัน นักศึกษาอย่าเพิ่งงงกันนะคะ สรุปแค่เพียงว่าคำสันธานมี สาม กลุ่มเท่านั้น และที่เราจะเรียนมี หนึ่ง กลุ่มคือ coordinating conjunction ค่ะ ในส่วนอีก สอง กลุ่ม ค่อยศึกษาในเนื้อหาบทเรียนถัดไปนะคะ เมื่อเราทบทวนคำสันธานไปแล้ว ต่อมาเรามาทราบถึงหลักการใช้ coordinating conjunction กันนะคะ หนึ่ง ใช้เชื่อมระหว่างคำกับคำ เช่น banana and mango สอง ใช้เชื่อมระหว่างวลีกับวลี เช่น black shirt or white shirt และ สาม ใช้เชื่อมระหว่างประโยคกับประโยค เช่น Jane is beautiful and she is sexy เรามาดูโครงสร้างการใช้ coordinating conjunction เชื่อมระหว่างประโยคกับประโยคกันค่ะ นักศึกษาดูโครงสร้างที่เป็นภาพนะคะ ประกอบด้วยประธานตัวย่อ S บวกด้วยคำกริยาตัวย่อ V เครื่องหมายคอมมา คำสันธานเชื่อมคำประโยคและคำกริยา ยกตัวอย่างเช่น I'm taking an English class for I want to improve my English skills นักศึกษาอย่าลืมการใช้ coordinating conjunction เชื่อมระหว่างประโยคกับประโยคต้องมีเครื่องหมายคอมมาคั่น โดยวางไว้หลังประโยคแรกและอยู่หน้า coordinating conjunction หรือตัวย่อ ซี ซี สำหรับคำสันธานในกลุ่มของ coordinating conjunction หรือคำใช้เชื่อมคำ ประโยควลี หรือประโยคประเภทเดียวกัน มีคำว่าอะไรบ้างนั้น เรามารู้จักกันเลยนะคะ นักศึกษาดูภาพตามคลิปนะคะ เริ่มจากคำว่า for and nor yet or but so ซึ่งเราจะมีเทคนิคการจำให้นักศึกษาจำง่ายๆว่า แฟนบอยค่ะ เป็นไงบ้างถึงตอนนี้เริ่มเข้าใจกันบ้างหรือยังคะ เมื่อเรารู้จัก coordinating conjunction ทั้ง เจ็ด คำแล้ว เรามารู้จักวิธีสังเกต และการใช้คำสันธานแต่ละคำเชื่อมประโยคกันนะคะ เริ่มต้นจากตัวแรก
For.
ใช้เชื่อมประโยคที่มีความเป็นเหตุเป็นผลกันหรือสอดคล้องกัน มีความหมายว่า สำหรับ เพื่อ ให้ ของ เป็นเวลา เพราะ แก่ หรือแทน ยกตัวอย่างประโยคดังนี้ I tell her to leave, for I'm very tired. แปลว่า ฉันบอกให้เธอไปก่อนเลย เพราะว่าฉันเหนื่อยมาก จากตัวอย่างนี้มีการแสดงความเป็นเหตุเป็นผลหรือสอดคล้องกันอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ เพราะเหนื่อยมากเลยบอกให้เธอไปก่อน ในประโยคจะใช้เครื่องหมายคอมมาเชื่อมตรงกลางและ for ซึ่งในประโยคนี้แปลว่า เพราะ ต่อไปตัวอย่างที่สอง I'm taking an English class for I want to improve my English skills. ฉันลงเรียนภาษาอังกฤษ เพราะฉันต้องการพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษของฉัน ตัวอย่างนี้ก็เหมือนกับตัวอย่างแรก ซึ่งแสดงความเป็นเหตุเป็นผลกัน คำสันธานคำเชื่อมตัวที่สองคำว่า and and ใช้เชื่อมประโยคที่มีความหมายไปในทางเดียวกัน หรือเหมือนกัน มีความหมายว่า และ กับ รวมทั้ง หรือตลอดจน ยกตัวอย่างประโยคดังนี้ Lisa and Linda sing a song. แปลประโยคว่าลิซ่ากับลินดาร้องเพลง ข้อสังเกตจากประโยคนี้จะมีคำว่า and ที่กำลังกระทำบางสิ่งที่เหมือนกัน ตัวอย่างที่สอง January is the first month of the year and December is the last. เดือนมกราคมคือเดือนแรกของปี และเดือนธันวาคมคือเดือนสุดท้าย นักศึกษาคิดว่ามีอะไรที่เหมือนกันคะ ถูกต้องค่ะ เดือนมกราคมและเดือนธันวาคม ซึ่งอยู่ในปีเดียวกัน และมีเครื่องหมายคอมมามาเชื่อมทั้งสองประโยคเข้าด้วยกันค่ะ คำสันธานคำเชื่อมตัวที่สามคำว่า nor ใช้เชื่อมประโยคที่มีความหมายไปในเชิงปฏิเสธทั้งคู่ มีความหมายว่า ไม่ และไม่ หรือ และก็ไม่เหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่น These people are not insane nor are they fools. ประโยคนี้แปลว่า คนเหล่านี้ไม่ได้ทั้งบ้าและโง่ จากประโยคจะสังเกตว่ามีการเชื่อมประโยคด้วย คอมมาและ nor โดยปฏิเสธว่า not insane และ fool ตัวอย่างที่สอง My father nor your uncle play tennis. พ่อของฉันกับลุงของคุณไม่ได้ตีเทนนิส ประโยคนี้รวมประโยคคือ ไม่ได้ทำเหมือนกัน คำสันธานคำเชื่อมตัวที่สี่คำว่า but ใช้เชื่อมประโยคที่มีความขัดแย้งกันมากๆ มีความหมายว่า แต่ แต่ว่า ยกเว้น ถ้าไม่ หรือแต่กระนั้น ยกตัวอย่างเช่น My grandfather's seventy-five but he's still strong. แปลว่า ปู่ของฉันอายุ เจ็ดสิบห้า แล้ว แต่เขายังคงแข็งแรง ตัวอย่างประโยคนี้ นักศึกษาคิดว่ามีความขัดแย้งตรงไหนคะ ถูกต้องค่ะ ปู่แก่มากแล้ว แต่ก็ยังแข็งแรง ตัวอย่างที่สอง Jane is rich but Tom is poor. เจนรวยแต่ทอมจน ตัวอย่างนี้แสดงให้เห็นว่าขัดแย้งกันแบบไหนคะ ค่ะ สิ่งที่ขัดแย้งในประโยคคือสถานะความรวยกับความจน คำสันธานคำเชื่อมตัวที่ห้าคำว่า or แปลว่าหรือ เราจะใช้เชื่อมประโยคที่แสดงทางเลือก ตัวอย่างเช่น You should go now or you'll miss a bus. คุณควรไปเดี๋ยวนี้หรือจะพลาดรถบัส คำสันธานคำเชื่อมตัวที่ห้าคำว่า or แปลว่าหรือ เราจะใช้เชื่อมประโยคที่แสดงทางเลือก ตัวอย่างเช่น You should go now or you'll miss a bus. คุณควรไปเดี๋ยวนี้หรือจะพลาดรถบัส คำสันธานคำเชื่อมตัวที่ หก yet ใช้เชื่อมประโยคที่มีความขัดแย้งกันมาก ๆ มีความหมายว่า แต่ หรือแต่ว่า เช่น He studies very hard yet failed exam. เขาเรียนหนักมากเลย แต่ก็ยังสอบตก นักศึกษาคะ มีข้อสังเกตว่า but และ yet เป็นคำสันธานที่เชื่อมประโยคที่มีความขัดแย้งเหมือนกัน แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่า ประโยคไหนควรใช้ but หรือ yet คะ ในเรื่องการใช้ yet จะให้ความรู้สึกเน้นว่า ยังไม่มากกว่า but เน้นสิ่งนั้นๆมากกว่าปกติ อีกทั้งในชีวิตประจำวันไม่ค่อยใช้ yet ในกรณีที่เป็น conjunction เท่าไหร่นัก ตัวอย่างเช่น He tried to do it hard, yet he couldn't finish. เท่ากับ He tried to do it hard but he couldn't finish. เขาพยายามทำอย่างหนัก แต่เขายังทำไม่เสร็จ Yet จะเน้นว่ายังไม่เสร็จ The man is rich, yet he is not happy. เท่ากับ The man is rich but he is not happy. ชายคนนั้นร่ำรวย แต่เขาก็ยังไม่มีความสุข Yet จะเน้นว่าไม่มีความสุข คำสันธานคำเชื่อมตัวที่ เจ็ด so ใช้เชื่อมประโยคที่มีความเป็นเหตุเป็นผลกันหรือสอดคล้องกัน มีความหมายว่า ดังนั้น แล้ว เพราะฉะนั้น เช่นนั้น หรืออย่างนั้น ตัวอย่างเช่น We haven't enough beds, so I go to sleep on the floor. พวกเรามีเตียงไม่พอ เพราะฉะนั้นฉันก็เลยไปนอนที่พื้น ตัวอย่างที่สอง My boyfriend liked the necktie, so he bought it. แฟนของฉันชอบเนคไทดังนั้นเขาจึงซื้อมัน บทเรียนเรื่อง Compound sentence ก็จบลงแล้วเป็นอย่างไรบ้างคะ ถ้าหากนักศึกษายังไม่เข้าใจ สามารถย้อนดูคลิปและทบทวนอีกครั้งนะคะ วันนี้ สวัสดีค่ะ